สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแล้วเด้อครับ หลังจากฮ้อนมาหลายมื้อหลายมื้อครับ ตกแฮงครับ ฝนเบิ่งฟ้าครับ
เฮ้ยแต่ยัง
ฝนตกครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้ฝนตกครับตกแฮงครับหลังจากฮ้อนมาหลายมื้อครับ ตกสมฮ้อนเนาะ
ดีใจปะ
ดีใจฝนตกแล้วจะเก็บเห็ดแล้ว
ตกแห้งค่ะเนาะ
ตกแฮงครับพี่น้องโอ้ฝนมันฮ้อนนะครับ เบิ่งครับฝนตกมืดฟ้ามืดมาเลยครับผม ครับเบิ่งพี่น้องฝนตกแฮงบ่ ครับตกแฮงครับพี่น้องมาดูเห็บครับ ลูกเห็บตกนะครับตกแฮงครับพี่น้องมันฮ้อนมาหลายมื้อแล้วครับ ครับพี่น้องลูกเห็บตกนะครับ ลูกเห็บตกตกตกครับ ครับมาดูครับ บ่เคยเห็นดนแล้วครับพี่น้อง ครับ แต่อึ่งมาว่าหั่นฝนตก ก็ได้กินอยู่ครับ
อืมก็ได้กินอยู่เนาะ
ก็ได้อยู่
เด้องามแท้
ได้
เด้อ
บ่หลาย
อืม มื้ออื่นต้มซั่ว
มื้ออื่นต้มซั่วอึ่งครับ บรรยากาศจากฝนตกเมื่อคืนพี่น้อง
ม่วงหล่นเต็มครับ ครับม่วง ให้น้องเลาะเก็บม่วงครับ ครับหล่นแตกมากครับ เสียดายครับ หล่นเต็มครับ ฝนตกแห้งครับพี่น้องมาขึ้น ม่วงหล่นถิ่มมันครับ หล่นเต็มครับ พาพี่น้องเมื่อเลาะหาเก็บม่วงครับมันนะ หล่นไล่ครับม่วงครับ เก็บเลยแต่กินครับ เสียดายนะครับหล่นถิ่มหมด ฝนตกแห้งขึ้นครับ หล่นเต็มครับ แตกครับ หล่นถึงไม้มันแตก ขึ้นตกแห้งครับพี่น้องฝนอ๋อก็ตกแห้งครับ ตกแห้งครับ ครับหล่นเต็มครับม่วง ครับนี่ ม่วงสุกครับ ครับ เสียดายครับม่วงกำลังงามกำลังสุกครับหล่นฝนตกมาขึ้นครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งสวนครับบรรยากาศฝนตกมาขึ้นครับ เบิ่งสวนม่วงนี่แต่ ม่วงหล่นเต็มครับ นี่จะพาพี่น้องมาเลาะหาเบิ่งหน่อไม้ไปแกงครับว่าสิมีบ่ ครับหาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มีจักหน่อบ่เนาะ พอได้ไปแกงบ่ครับ เห็นนะครับนอนครับพี่น้อง หน่อยหน่อยครับ ครับ เดี๋ยวก็ไปแกงครับ บ่ทันหลายครับพี่น้อง นี่ว่าครับ เห็นอยู่ครับ ครับนอนหนึ่งครับ พี่น้องงามครับนอนหนึ่งครับ นี่นอนหนึ่งครับครับ ก็ได้ไปแกงครับสวัสดีครับ บรรยากาศหลังจากฝนตกก็หาแนวอย่างให้กินครับพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้หาเห็ด อึ่งนั่นแหละครับ วันนี้พาพี่น้องมาสับหน่อไม้ครับ ไปสองสามหน่อหน่อยๆครับ ว่าจะไปแกงเสานี่ครับ บรรยากาศรอบๆสวนครับ หลังจากฝนตกก็เขียวซุ่มดีนะครับ ครับวันนี้พาพี่น้องสัวอึ่งนะครับต้มอึ่งหลังจากไปไต่มาขึ้นแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ย่านฟ้าครับ ฟ้าแห้งกว่ามันขึ้น ก็เลย ได้บ่หลายนะครับได้พอได้ต้มเช้านี่ครับ
อึ่งไข่
อึ่งไข่ครับอันนี้คือว่าลวกไว้แล้วครับอันนี้ เอาขี้เอาใส่มันออกครับพร้อมสิปรุงนะครับ
ลวกแล้วเอาขี้ออกแล้ว มีผักบอกว่ามีผัก
นี่องค์ประกอบมันผักก็มีผักอีเลิศใบมะขามอ่อนครับขาดบ่ได้ ตำมะพริกสดครับ ครับน้ำเดือดได้ที่นะครับ เอาอึ่งที่เราเอาใส่ไว้ออกไว้เรียบร้อยครับลงไปครับ
ร้อย
ร้อยเล็กน้อยนะครับเนาะ
เธอกับว่าอธิบายไปใส่เครื่องปรุง
นะครับนี่ ต้มได้สักพักหนึ่งครับเริ่มเปื่อยเข้ากับปรุงเครื่องแล้วมันครับ ใส่ปลาร้าลงไปครับปลาแดกครับ
ผงนัว
นี่ผงนี่ครับแนวขาดบ่ได้ครับ ผงชูรสครับผงนัวครับ ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลานิดหน่อยเติมเอาได้ครับใครมักรสแบบใดก็ได้
มีความสมของใบขามก็เริ่มออกแล้วเนี่ย
ครับนี่ครับได้ครับ เริ่มนี้โอ้สีสันน่ากินแล้ว